ความเดิมตอนที่แล้ว ตูม เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อาคาร มันน่าจะมาแล้ว เดี๋ยวเขาออกไปเร็ว คุณ คุณมาทำอะไรที่นี่ มาแล้วเหรอ ตุ้ม ตุ้ม คิดเหรอว่ามันจะจัดการฉันได้ เจอเพชรนี้เป็นไง นายหาเพชรได้ไง ณ เวลาเที่ยงสามสิบหกนาที จากเหตุการณ์เมื่อคืนผู้เสียหาย เอเค หาอะไรนายเคตายลง จบ